คลิปนี้นะคะจะพามาชมที่ดินแปลงสวยค่ะ ที่มีด้านหน้าอยู่ติดกับถนนสาธารณะเป็นถนนหินคุกค่ะ และที่สำคัญคืออยู่ใกล้กับถนนลาดยางเส้นหลักเส้น 2148 อยู่ใกล้ๆกับแปลงที่ดินของเราเพียงแค่ 250 เมตรเท่านั้นเองนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับหนึ่งนุชเช่นเคยนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะ คลิปนี้นะคะจะพามาชมที่ดินแปลงสวยค่ะ ที่มีด้านหน้าอยู่ติดกับถนนสาธารณะเป็นถนนหินคุกค่ะ และที่สำคัญคืออยู่ใกล้กับถนนลาดยางเส้นหลักเส้น 2148 เส้นจากตำบลหนองสวงอำเภอขามทะเลสอไปยังอำเภอด่านขุนทดนะคะ ถนนลาดยางอยู่ใกล้ๆกับแปลงที่ดินของเราเพียงแค่ 250 เมตรเท่านั้นเองนะคะ ก็จะเห็นได้จากภาพนะคะ ก็จะมีรถวิ่งไปวิ่งมาค่ะ เป็นถนนลาดยางเส้นหลักนะคะ เส้นที่จะไปยังอำเภอด่านขุนทดเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะ อยู่ใกล้กับตัวอำเภอด่านขุนทดมาเพียงแค่ 8 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ถนนด้านหน้าแปลงที่ดินค่ะ เป็นถนนหินคุกนะคะ มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 5 เมตรนะคะ เป็นถนนด้านหน้าแปลงที่ดินของเราเลยนะคะ แปลงที่ดินของเราก็จะเป็นที่ดินแปลงนี้เลยค่ะสำหรับด้านหน้านะคะ ก็จะมีคลองน้ำนะคะเล็กๆนะคะ ที่เอาไว้ นำน้ำเพื่อมาใช้ในการเกษตรนะคะ เจ้าของก็จะทำวางท่อและ ทำถนนเข้าไปยังแปลงที่ดินด้วยนะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นที่นานะคะ เป็นที่นาที่อยู่ต่ำกว่าระดับถนนก็ประมาณ 50 เซนติเมตรเท่านั้นเองนะคะ เอกสารสิทธิ์ค่ะเป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ เนื้อที่ 8 ไร่กับ 17 ตารางวานะคะ ก็ จะมีด้านหน้าอยู่ติดกับถนนสาธารณะอยู่ที่ 50 เมตรนะคะ ด้านหน้าแปลงที่ดินของเราจะกว้างอยู่ที่ 50 เมตรค่ะ และยาวลึกลงไปยังท้ายแปลงที่ดินนะคะ ก็จะมีความยาวความลึกอยู่ที่ 170 เมตรนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะ ก็จะอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านสระจระเข้นะคะ หมู่ที่ 4 ค่ะตำบลสระจระเข้อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะคะ เอกสารสิทธิ์ค่ะ อย่างที่เกริ่นไปข้างต้นนะคะ เนื้อที่ 8 ไร่กับ 17 ตารางวาค่ะ เจ้าของต้องการขายยกแปลงในราคาไร่ละ 140,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ราคาไม่แพงนะคะ อยู่ใกล้ถนนลาดยางเพียงแค่ 250 เมตร และอยู่ใกล้กับตัวอำเภอด่านขุนทดมาเพียงแค่ 8 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ห่างจากตัวโคราชมาก็ประมาณ 45 กิโลเมตรนะคะสำหรับแปลงที่ดินของเราค่ะ และอยู่ห่างจากตัวกรุงเทพมหานครมาก็ประมาณ 250 กิโลเมตรค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลสระจระเข้นะคะ อยู่ห่างจากเราไปก็ประมาณ 3.7 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ โรงเรียนค่ะ มีโรงเรียนอยู่ใกล้ๆนะคะ โรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆกับแปลงที่ดินของเราก็จะเป็นโรงเรียนวัดสระจระเข้นะคะ อยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปก็ประมาณ 300 เมตรนะคะ ไฟฟ้าประปายังไม่มีนะคะ และมีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆกับแปลงที่ดินของเราแล้วนะคะ ก็จะเห็นจากภาพมุมสูงนะคะ มีเพื่อนบ้านอยู่ด้านท้ายแปลงที่ดินของเราค่ะ ถัดจากแปลงที่ดินของเราก็ น่าจะไม่เกิน 20 เมตรนะคะ อยู่ใกล้ๆเลยนะคะ เพื่อนบ้านก็จะมาสร้างบ้านสวนค่ะ เลี้ยงสัตว์แล้วก็ปลูกพืชผักผลไม้นะคะ ขุดบ่อเลี้ยงปลาค่ะ เราก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เป็นที่ดินที่เหมาะสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินที่จะมา ทำโคกหนองนาสร้างบ้านสวนได้นะคะ หรือจะมาซื้อเก็บเอาไว้เพื่อเป็นทรัพย์สมบัติให้เช่าทำการเกษตรก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นแปลงที่ดินที่ราคาไม่แพงนะคะ ราคาถูกมากๆเลยค่ะ เจ้าของขายยกแปลงเพียงราคาไร่ละ 140,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานี้ถูกมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญก็คืออยู่ใกล้กับถนนลาดยางเส้นหลักไม่ไกลเลยนะคะ เส้น ทางเข้าออกสะดวกสบายค่ะ เป็นถนนหินคุกด้วยนะคะ ถนนด้านหน้าแปลงที่ดินของเราค่ะ ค่ะ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมา 200 เมตรนะคะ เป็นที่ดินที่ไม่มีประวัติน้ำท่วมค่ะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถมาดูที่ดินของเราได้ตามพิกัดได้นะคะ สำหรับเอกสารสิทธิ์ ของที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ เนื้อที่ 8 ไร่กับ 17 ตารางวานะคะ เจ้าของต้องการขายยกแปลงในราคาถูกๆค่ะ ขายยกแปลงในราคาไร่ละ 140,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานี้ถูกมากๆเลยค่ะ ค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะไปดู รายละเอียดใต้คลิปของเราได้นะคะ และเดินทางมาดูที่ดินตามพิกัดที่เราให้ไว้ใต้คลิปได้ค่ะสำหรับ ใครที่ต้องการสอบถามก็สามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามโดยตรงที่ LINE แอดของเราได้ค่ะ @pakan999 หรือจะโทรมาที่เบอร์โทร 0814133164 ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ